สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกกล้วยไม้มาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ35เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง4เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปนะคะที่ความยาวนะคะ9เซนติเมตรค่ะ พับลงไปค่ะ จับตรงรอยพับมาค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ2นะคะ จับตรงรอยพับมาค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบน เอา2มาคล้อง1ค่ะ3นะคะ จับตรงรอยพับมาค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบน เอามาคล้อง2ค่ะ4ค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่านะคะ เอาไว้ด้านบน สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้พับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ สอดผ่านเส้นที่1ไปค่ะ ดึงไปนะคะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ หลังจากนั้นบิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ พับกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมานะคะ ให้เราบิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นจะชี้ออกมาทางซ้าย ให้เราดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมานะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วนขึ้นมาทั้งหมด4เส้นแบบนี้แล้ว แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราพับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นให้นำปลายริบบิ้นกลับมาทางขวา เราก็ม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้หรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่นะคะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาเส้นที่2จับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้มาทางซ้ายค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นให้นำปลายริบบิ้นมาทางชี้มาทางขวา ม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้หรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ออกมาด้านล่างนี้นะคะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นที่เราจะทำให้จับตั้งเส้นริบบิ้นนะคะ ให้ชี้มาทางซ้าย พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ หลังจากนั้นให้นำปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา ม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้าไปด้านใน สอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกนี้หรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นสุดท้าย จับตั้งเส้นริบบิ้นให้ชี้มาทางซ้ายค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะชี้มาทางขวา ม้วนเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านใน สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา แม่เหมียวจะทำเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเราค่ะ นำเส้นริบบิ้นขึ้นมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา ให้นำปลายเส้นริบบิ้นขึ้นมา สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ สอดไปเลยนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะจะมาทะลุออกนี่ค่ะนี่ ก่อนดึงเส้นริบบิ้นออกมาให้นำนิ้วกดที่กลีบดอกนี้ไว้ค่ะ กดไว้แล้วดึงออกมาค่ะ ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา ให้นำปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุนี่นะคะ เอานิ้วกดปลายริบบิ้นไว้ค่ะ แล้วดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราค่ะ จับขึ้นมาด้านบนค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ให้นำนิ้วกดกลีบดอกนี้ไว้นะคะ ดึงออกมาค่ะ ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา ให้นำกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาเอานิ้วกดไว้ค่ะ ดึง เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวจะเริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเรานะคะ ให้เรานำกลับขึ้นไปด้านบนค่ะ ม้วนเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมานะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้นะคะ ที่ชี้เส้นริบบิ้นที่เราจะทำให้ชี้มาทางซ้าย ให้นำกลับขึ้นไปด้านบน ม้วนเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นริบบิ้นที่เราจะทำเส้นต่อมาให้จับตั้งฐานเส้นริบบิ้นชี้มาทางซ้าย ให้นำปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบน ม้วนเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมานะคะด้านล่างนี้ค่ะดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ ให้เส้นริบบิ้นชี้มาทางซ้ายจับขึ้นไปด้านบนค่ะ ม้วนเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะให้เราพลิกกลับด้านค่ะ เส้นริบบิ้นที่อยู่ด้านบนสอดลงมาค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะที่อยู่ทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะอยู่ด้านล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะจากซ้ายสอดมาขวาค่ะ เสร็จแล้วให้ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ